สวัสดีท่านผู้ชมค่ะวันนี้ก็หลังจากที่หวยออกไปแล้วก็นะคะแอดมินีมาบุกถ้ำพี่นางและก็พี่แนงเลยนะคะ มาตาม ความฝันของพี่แนงและก็พี่นางนะคะ ที่สวนยางถ้ำผาตันนะคะ ไม่รู้ว่าพี่นางพี่แนงจะฝันต่องวดหรือยังนะคะ ค่ะเดี๋ยวแอดมินีนะคะพาท่านผู้ชมนะคะไป หาพี่นางเลยนะคะ
เคยเงยเจงอันนิ่งนิ่งไงเห็นทางติงอันนิ่งติด
อืม
ตัวใหญ่มากเลย ตรงหน้าทางเข้าเลยนะคะท่านผู้ชม
ค่ะเมื่อกี้พี่นางก็ได้มาจุดธูป5 ดอกเนาะค่ะเนาะหน้าถ้ำนะคะ ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะพี่นาง
เขาบอก จ้ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่
พี่
วันนี้ใส่ชุดขาว
ะ
มา คิดเรียกอะไรมาถือศีล
ถือศีลปะคะ
อ๋อมาถือศีล
ก็ไม่ได้มาทำอะไรก็มาใส่ชุดขาวแล้วก็
ถือศีลเอา
ถือศีลเอา
จ้า
ตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะค่ะ
เมื่อวานวันที่1
อ๋อเมื่อวานวันที่ 1อ๋อเริ่มเมื่อวานเนาะ
เริ่มเมื่อวาน เริ่มเมื่อวานเลยก็
แค่
ได้คืนหนึ่งเลยบ่
ได้คืนหนึ่งกะวันนี้
อืม ค่ะ
อืม
ก็ตั้งใจว่าให้ได้3 วัน
ค่ะ
อืม
ก็ ตอนแรกว่าจะซื้อ30เลย
โอ
<laughs> มันออกแล้ว
้
ค่ะ แต่พี่นางก็ฝันแม่นนะคะ
จ้ะ
ฝันว่าไฟไหม้วัดเนาะ
ไฟไหม้ ไฟไหม้วัดแต่ว่าเลขที่เขาตะโกนมันไม่ออกเนาะมันเลข
ค่ะ
ค่ะ
มาออกที่เลขตี 80
ค่ะ
ค่ะ แล้ว
อืม
ออก
ก็เลขไปรษณีย์เขาเนาะ
เลขไปรษณีย์เขา8,000ตรงๆเลยออกเลข
ค่ะ
อืม
มาออกเลขที่พี่นางตีความฝัน
ก็ 07
807
อืม
ที่ว่าไฟไหม้แล้วกระจกมันกระเด็นเนาะ
มันออก จ้ะ
807เต็มๆแล้วก็ทีนี้พี่นาง ให้ลูกสาว search ดูเนาะ search ดูใน Google ว่ามีบ้านเลขที่อะไรหรือเปล่าเนาะ
มี
ค่ะแต่ไปเข้าอะไรนะ
เข้ารหัสไปรษณีย์เขาไปรษณีย์เขาก็8,000
รหัสไปรษณีย์ ค่ะ
อืม
ก็ว่าก็ชอบว่า8008แหละแต่ว่า หวยงวดเมื่อกี้มันเลขมันมีแต่เลขสวยๆเนาะ <laughs> เลขดัง
ค่ะ จ้ะ ก็ยังให้เข้าเหมือนเดิมเนาะพี่เนาะเข้า2ตัวนะคะตัดเล่นเอา807เอาไปเข้า0880นะคะเนาะ
ๆจ้ะ ก็ ตัดเล่นแต่ว่าทีนี้เราไป มาเน้นพวกเลขที่เขาตะโกนบอกเนาะ
ค่ะ
แต่มันก็016มันก็ออกเลขหน้าเนาะ61
ค่ะ
061เลขหน้า
061เลขหน้า
จ้ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลข85ที่ว่านั่งเห็นก็มันก็ออกเลขท้าย3ตัวที่มันออก 485
ใช่ ใช่
จ้ะ
ค่ะ
ที่ว่างูขึ้นบาพี่เนง 85
ใช่ค่ะ
ค่ะ
42นั้นก็เลขดีแล้วให้ออกให้หมดจะได้
ค่ะ
จ้ะ พี่นางหลังจากที่พี่นางมาจำศีลถือศีล ฝันดีบ้างหรือยังเนาะค่ะ
เมื่อคืนยังไม่ได้นอนเต็มที่เลยมันคืนแรกเนาะ
จ้ะ
ยังไม่ค่อยได้นอนแต่ก็ ตั้งใจ ตั้งใจว่างวดนี้ว่า ถ้าว่าตอนแรกเราว่าจะมาถือศีล3 วัน ตั้งใจว่าจะซื้อ30ทีนี้มันออกแล้ว
ค่ะ
มันออกก่อนเนาะ
ก็เลยตั้งใจว่างวดเนี้ยก็จะเอาวันเข้ากับวันออก ก็ว่าตั้งใจจะซื้อ14นี่แหละ
อืม อ๋อตั้งใจจะซื้อ 14ค่ะ
คืองวดนี้
ค่ะ
คืองวดนี้เนาะ
<laughs> จ้ะคือตั้งใจเฉยๆตั้งใจเอาไว้ว่าจะซื้อ14 ตามใจตัวเอง
ตั้งใจว่า ตั้งใจตัวนี้
ตั้งใจตัวนี้
อืม ค่ะอืม
เพราะว่าตอนแรกว่าเรามา เราก็ยังได้พูดเนาะก่อนหวยออกว่าจะมา
ค่ะ
หวยออกเสร็จแล้วว่าจะมา ถือศีลสัก3 วันว่างี้ก็ไม่ใช่ว่านั่นหรอกเราไม่ได้หุงข้าวหุงปลากินเราก็จะกินเป็นพวกมาม่าพวกโจ๊ก
ค่ะ
กินแบบนั้นเอา
ค่ะ
เราไม่ได้อดข้าวหรอกแต่ว่าเราก็กินแบบนั้นเอา
ค่ะ
ค่ะ
กินแบบของง่ายๆแต่เราไม่ได้ทำกับข้าวเราไม่ต้องหุงข้าว
จ้ะ
จ้ะ
อืม
ตื่นเช้ามาก็ กินเป็นกาแฟเป็นพวกอาหารเสริมอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะ
กินมาม่าถ้ามันหิวมากก็เอามาม่าที่มันหนักหน่อย
ค่ะ
จ้ะ
จ้ะ
อยู่ท้องหน่อยเนาะ
อยู่ท้องหน่อย
ค่ะ
เราไม่ได้อด
อืม
ก็ว่าจะอยู่ให้ได้3 วันอย่างน้อยว่างี้ก็ตั้งใจว่าจะซื้อ30ตอนแรก
ค่ะ
ค่ะ
ที่ปู่คำแสนเขาเคยมาอยู่7 วันมันก็ยังออก70คือตั้งใจทีนี้หวยมันออก30แล้ว
อืม
อืม
ออก
มันออกอีกก็ได้นะพี่
มันออกก่อนแล้วเนาะ
ก็ ไม่แน่เนาะ
ค่ะ
มันอาจจะออก 03
<laughs> ทีนี้ก็เลยว่า ตัวเองก็เลยว่าจะเอา1เข้ามาวันที่1แล้วก็ให้ได้ออกวันที่ 4ก็เอาวันเข้ากับวันออกมารวมกัน
จ้ะ อืม
1กับ4
ค่ะ
1441เนาะ
14จ้ะ
กลับด้วย
ก็พูดถึง14นี่ก็เลขดีนะเป็นวัน
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์ด้วยแล้วก็สวนยางนี้มันครบรอบ14
อืม
ปีพอดี
โอ
โอ
อืม้ครบรอบ
้
ที่ตรงเนี้ย
14 ปี
ค่ะอืม
ถึงว่าล่ะ
สวยมากเลยเนี่ยแหละที่ตัวเองตั้งใจว่าจะซื้อนะ
อืม
ค่ะ
จ้ะ
ครบรอบ 14 ปี
อืม
แล้วตัวเองก็เข้ามาวันที่1มันก็มาบรรจบกับที่ตรงนี้พอดีเลย
ค่ะอืม
อืม
นับที่ตรงนี้ได้มัน14 ปีพอดี
ค่ะ
อืม
นี่แหละก็เลยว่า
เอาตัวนี้แหละเนาะ
เอาตัวนี้
เอาตัวนี้แหละ
14 ปีวัน14 ปีถ้ำผาตันเนาะถ้ำอังเก็บ
ใช่
อืม
ก็ครบรอบ มานั่งนึกดูเออมัน เราเข้ามาวันที่1ในเมื่อ30มันออกแล้วเราก็เอาวันที่1กับวันที่4มารวมกัน
ค่ะ
ก็มานั่งคิดดูแล้วก็ ที่ตรงนี้มันก็14 ปีพอดี
ค่ะอืม
ค่ะ
เราก็เอาเป็นวันดีไปเลยแล้วก็ตรงกับวันวาเลนไทน์ด้วยนะ
อืม
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ปีของงวดนี้ก็จะเป็นเลขดังรีบซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อ
ค่ะ <laughs>
1441อย่างน้อยๆก็ติดไว้คนละใบสองใบ
พี่ได้เยอะไหมคะนี่807ได้เยอะไหมคะ
หายากเลยเนาะ
ไม่ได้ไม่ถูก
8008
อื
<laughs> ซื้อแต่ล่าง
ม โอ้ซื้อแต่ล่างไม่ซื้อบน
จ้ะ ตีหวยได้อยู่แต่งวดนี้รู้สึก
เลข
คือเลขที่เราชอบชอบน่ะมันอั้นหมดนะก็เลยแบบว่า
อ๋อ
ทีนี้ก็เลยซื้อเล่นๆดูเอาแต่ล่างแต่ว่าก็ไม่เสียใจหรอกเพราะว่าเรา งวดนี้มันไม่ค่อยได้เก็บลอตเตอรี่ด้วยเพราะลอตเตอรี่มันแพงแล้วเราก็ขายหมด
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าได้เก็บลอตเตอรี่บ้างก็ยังมีความหวังแต่ถ้าหวยแล้วตัวเอง ก็เลยว่า ซื้อแต่ลองซื้อแต่ล่างดูไม่ได้ซื้อบน 0880 ซื้อ
ค่ะ
ค่ะ
0880 0770 แต่เราซื้อล่าง
อืม
35เขาก็จ่าย30 บาทก็ยอมซื้อ
อืม
20 บาท
อืม
แต่มันไม่ออก
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ ก็เลยว่าไม่เป็นไรก็เดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่
จ้ะ
งวดนี้แหละ
<laughs> งวดนี้เนาะ
ฝากไว้ก่อนงวดนี้
ค่ะ
งวดนี้แหละ41นะคะ
จ้ะ
1441
1441เพราะว่ามองนั่งตัวนี้มองไปข้างหลังก็เห็น14นะคะ41ตรงข้างหลัง
กำแพงบ่
เห็นเลยเหรอเห็นกำแพงเหรอ
เห็นตรงไหนเห็นตรงนี้
เห็นค่ะเห็น
อืมตรงกำแพงดำๆนั่นนะ
ตรงกำแพงดำๆนั่งตรงนี้
ใช่
อืม
แบบมองเห็นเป็นอยู่ข้างหลังพี่เลยนะ
อืม
1441 นะคะ
ตรงนี้ทางเข้าถ้ำด้วย
ใช่ค่ะทางเข้าถ้ำงวดที่แล้วมาแอนฟิวได้30
ทางเข้า ทางเข้า
มามองในถ้ำ
มันทางเข้าเลขเข้าก็ต้องออกเดี๋ยวเราไปจุดทางออกด้วยต้องไปจุดบอก
ค่ะ
อืม
ทางออก
ค่ะอ๋อ
ค่ะเมื่อกี้นี้จุดนี้เนาะ
ค่ะ
จุดทางเข้า
ค่ะเดี๋ยวเรา
ที่จุดทางเข้านะคะ
แล้วก็ต้องจุดทางออกบอกพ่อ
ไปจุด ข้างหน้า
อืม
ค่ะ
ปู่ทางโน้นอีก
ค่ะ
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 อ๋อ
ตามพี่นาง
เพราะว่า
เดี๋ยวตามพี่
ไปเลยนะคะ
เดี๋ยวตามพี่นางไปจุด
เลขที่พูดมาแล้วเลขที่เราบอกไปแล้วขอให้เข้าขอให้ออก
ออก
ให้ถูก
ค่ะ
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 ก็คือไม่ใช่ว่า ถูกแต่คนดู คนให้ก็อยากถูก
จ้ะ
ค่ะ
นิดนิดหน่อยหน่อย
ก็ถูกทั้งคนให้และคนดูค่ะ
ๆจ้ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
คือให้ถูกทั้งคนให้แล้วก็คนดู
จ้ะ
จ้ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปจุดธูปทางออกเนาะ
คนฟังด้วย จ้ะ
เมื่อกี้จุดทางเข้า
จะได้มีโชคด้วยกัน
ค่ะ
ค่ะ
ทางนี้เป็นทางเข้าถ้ำเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อันนี้ทางเข้าอันนี้ทางเข้า
นี่ฝั่งนี้นะคะนี่แอดมินก็เคยเข้าไปแล้วครั้งหนึ่ง ค่ะแล้วก็ไปออกข้างหน้าแล้วก็ไปจุดธูปข้างหน้าด้วยนะคะเดี๋ยวเราตามพี่นางไปเลยนะคะ
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้
ค่ะเดี๋ยวตาม พี่นางนะคะไปหน้าถ้ำเลยนะคะ ไปจุดตรงทางออกนะคะ
เดินทาง มันจะมาหลายช่องนะคะ
ตรงนี้นะคะหน้าถ้ำเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ทางออกอยู่จุดบอกแล้ว
จุดบอกและทางออกนะพี่เนาะ
จ้ะ
มี888ด้วย
ก็
<laughs> กระถาง
เลขประทัดยังไม่ออกที่มันออกเลขหน้าวันที่1
ค่ะ
มาแล้ว
อืม
880เนาะ
880 ใช่
ค่ะ งวดก่อนนู่นน่ะ อันนี้คือทางออกเนาะพี่
ทางออก
ค่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูทางออกก่อนนะคะ
อืม
นี่ ตอนจะออกนะแคบมากที่
นี่เลย
<laughs> ที่แคบ
เดี๋ยวจะให้
ถ้าใครตัวอ้วนอาจจะติดนะ
ใช่
ท่านผู้ชมดูนะคะทางออกครั้งแรกที่มานะคะ
ค่ะพี่นางก็ยังไม่ได้ฝันเป็นทางการเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ค่ะตั้งแต่จำศีล ถือศีลเนาะ
ก็ถือศีล
ถือศีล
<laughs> ยังไม่จำ
<laughs> จำศีลกับถือศีลนี่คือ <laughs> หลง
ไม่เหมือนกันเนาะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันค่ะ
อืม
แอดมินคิดอะไรก็พูดอย่างนั้น <laughs> ค่ะหลังจาก
ก็ ไม่ได้ทำอะไรเยอะเราก็ตั้งใจมาว่าตรงนี้ ก็เหมือนพี่แนงเขาเคยฝันว่าให้มาแก้กรรมนะเราก็เลยว่าอยากมาทำบ้างเพราะว่าตรงนี้เขาก็ให้เลขแม่นมาหลายงวดแล้ว
ค่ะ
เราก็มาพอหวยออกหมดแล้วเราก็ มาปฏิบัติให้เขาบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ ตัวเองด้วยแหละ
ค่ะ
จ้ะจะได้
เราก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะเราไม่ได้ นั่นเปิดบทสวดมนต์เราก็นั่งสมาธิเอาแล้วก็
นั่งสมาธิภาวนาเอาเนาะ
กินง่ายๆกินน้ำกินนม
ค่ะ
แต่เราไม่ได้ทำกับข้าวเราไม่ได้หุงข้าว
จ้ะ
จะกินเป็นพวก อาหารเสริมพวกมาม่าอย่างหิวหิว
ค่ะน้ำนมเนาะ
นมกินแบบนั้นเอากินง่ายๆเอาแค่อยู่ได้
ค่ะ ค่ะ
อย่าอด <laughs> ถ้าอดเดี๋ยว
กี่วันคะพี่3 วันบ่
ตั้งใจว่าให้ได้3 วัน
อืม
ก็ถ้าออกก็คือวันที่4
อ๋อค่ะ
ออกวันที่ 4เนาะ
ตั้งใจให้ได้ออกวันที่4
อืม
เพราะว่าวันที่5ก็ได้เลขอย่างนี้นะ
อืมค่ะ
ค่ะ
จ้ะนั่นแหละ
อืม
ยังไม่ฝันเดี๋ยว
ก็คือ ตั้งใจว่า ก็ พูดกันตั้งแต่งวดก่อนแล้วว่าให้เลขให้ขายหมดเร็วๆก็อย่างที่ว่าแหละมาวันนั้นว่าให้ขายเสร็จตอนเช้าเราก็จะเข้ามากลางวันเลยว่างี้เราก็
ค่ะ
มาจุดธูปจุดเทียนบอกเลยอย่างนี้นะเข้าเลย
อืมค่ะ
แล้วก็วันที่1เนาะเมื่อวานที่ 1แล้วก็
ค่ะ
ที่1ที่2ที่3วันที่4นี้เราก็ให้ได้ออกให้ได้เสร็จ
ค่ะ
จ้ะ
อืม
จ้ะ
เดี๋ยวความฝันก็จะมาตามให้อีกครั้งหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ก็ให้ได้นอนก่อนยังไม่ค่อยได้นอน
ค่ะ
ค่ะยังไม่นอนเต็มอิ่
ค่ะยังไม่ได้นอน
<laughs> ยังไม่ได้นอนเต็มอิ่มจ้ะ
มนะ
เดี๋ยวรอดูคืนนี้อีกคืนสองคืนกันเนาะ
ให้ได้ ให้ชินก่อน <laughs> เพราะว่าเราก็ นั่งปฏิบัติด้วยแหละ
ค่ะ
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 นั่งเยอะกว่าพยายาม
อืม
มาตรงนี้เราก็จะพยายามนั่งให้ได้เยอะกว่านอนว่างี้
อืมค่ะ
ก็ แต่เลขตัวเองก็ตั้งใจว่าจะซื้ออยู่แล้ว14ในใจตัวเองคิดอยู่แล้ว
อืมค่ะ
อันนี้คือเลขตัวเองตั้งใจ
ค่ะ
ค่ะ
ก็รอดูฝัน
ตัวเองตั้งใจเนาะแต่ไม่ได้ฝันค่ะ
เลขตั้งใจ ยังไม่ฝัน
ตรงกับ ที่ตรงนี้เนาะครบ
ใช่ 14ก็เพิ่งมานึกได้เมื่อกี้นี่แหละ
สิบสี่ สิบสี่ปี
ค่ะ อืม
ก็ว่าทำไมเราถึงอยากซื้อ14เพราะว่าคิดไปคิดมาโอ้ตอนแรกเราว่าเราอดเราว่าจะมาถือศีล3 วันมันก็ออกไปแล้ว30
ค่ะ
ก็เลยว่าถ้างั้นเราก็จะซื้อ เอา1กับ4แล้วก็เพิ่งมานึกได้ว่าถ้า14ก็คือ
ครบรอบ
เป็นเลขวันวาเลนไทน์ด้วยแล้วก็ครบรอบ14 ปีที่ตรงนี้ด้วย
ค่ะ ครบรอบ 14 ปีถ้ำผาตัน
เอาตาม จ้ะ เลขเขาก็สวยนะเลข 14ก็รอดูเผื่อฝันดีๆ
ค่ะ จ้ะเดี๋ยวฝันดีก็จะตามมาอีกเนาะพี่เนาะค่ะ
จ้ะ ค่ะ
หลังจากที่พี่นางแล้วก็พี่แนงก็ฝันแม่นมากเลยนะคะให้เข้าเกือบทุกงวดเลยเนาะถ้าผิดก็มีงวดเดียวเนาะพี่เนาะ
ไม่แน่ก็รอบนี้ก็ ลองซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วกันก่อน35เผื่อมันมารอบนี้
ค่ะ
ตัวเก่าปะค่ะ
ตัวเก่าเพราะว่าเลขที่ขนาด038มันก็ยังเป็นเลขสะพานที่เราตีความฝันไว้นะ
ที่ ค่ะ
ค่ะ
มันออกเลขไอ้นั่นจริงแต่ว่าเลขเราตีความฝันมันเพิ่งมาออก
ค่ะ
อืมจ้ะ
ก็เพิ่งไม่ซื้องวดเมื่อกี้นี่เอง038
อืมมาออกงวดนี้เนาะ
มาออกงวดเมื่อกี้ แต่ว่า80เราก็ซื้อแต่ล่างเราไม่ได้ซื้อบน ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ด้วยนะงวดเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
มันเหนื่อยเพราะว่าเราวิ่งไปวิ่งมาทำงานด้วยก็ เรื่องเลขทีนี้เราก็ ภาวนา ว่าให้แต่ให้เลขมันขายหมดเพราะว่ามันลงเลขชุด3ใบด้วยไม่เคยขาย
ค่ะ
ว่าไปก็หลายอย่าง
ค่ะ
เรื่องหวยก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่
จ้ะ
ค่ะ
ก็ยังให้ตัวเลขถูกกับให้กับ FC ถูกเนาะ
จะ
ค่ะ
ให้ถูกแต่ไม่รู้เขาซื้อกันหรือเปล่า
ยังไม่รู้เลยค่ะ <laughs> ถ้าท่านใดซื้อตัวเลขของพี่นางถูกก็เม้นมาบอกด้วยเนาะ ค่ะ
ก็ได้มีกำลังใจ
พี่นางก็ให้807แล้วก็รหัสเนาะ
ค่ะ
รหัสที่
รหัส ไปรษณีย์อ่ะมัน 8,000 ตัวเองอ่ะชอบมากเลยนะว่า80อ่ะแต่ว่า
รหัสไปรษณีย์ที่
มันไม่รู้ว่ามันไปซื้อแต่ล่างอ่ะมันไม่ซื้อบน
<laughs> ไม่มีดวงนะพี่เนาะ <laughs> จ้ะขอบคุณพี่นางด้วยมากนะคะ
จ้ะ
แอดมินีกับลิ้นพันกันวันนี้
<laughs>
<laughs> ขอให้พี่นางฝันแม่นๆก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ จ้ะจ้ะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่นางค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะ
ค่
ค่ะ
ค่ะขอบ
ะ
ขอบคุณ
คุณค่ะ
ขอบคุณ
พี่นาง
สวัสดีค่
ค่ะ
มากนะคะสวัสดี
ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ